เคยไหมกลับบ้านคนเดียวแล้วรู้สึกว่ารถคันนั้นไม่พาเรากลับถึงบ้าน คืนนี้แม่จ๋ามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องผีตอนนี้มีชื่อว่ากลับบ้านคนเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน ตอนนั้นฉันเพิ่งขึ้นม หนึ่ง และเพิ่งเคยกลับบ้านเองครั้งแรก ปกติแม่จะมารับที่หน้าโรงเรียนทุกวัน แต่วันนั้นแม่ดันติดธุระด่วน และโทรมาบอกกับฉันว่าต้องให้ฉันนั่งรถเมล์กลับบ้านเอง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่วันนั้นเป็นวันที่ฟ้ามืดเร็วกว่าปกติฝนก็เพิ่งหยุดตก
ติ
และอากาศก็ดูเงียบกว่าทุกวัน หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว ฉันก็เดินมารอรถที่ป้ายหน้าโรงเรียน รถสาย แปดแปด มาในเวลาไม่ถึง สิบ นาที ในตอนนั้นรถดูเก่าและโทรมมาก แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรตอนที่ก้าวขึ้นไป
ตอน
ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากคนขับที่ใส่หมวกแก๊ปต่ำจนมองหน้าไม่เห็น ฉันบอกปลายทาง แล้วเขาก็พยักหน้าเบาๆโดยไม่พูดอะไร
โดย
บนรถทั้งคันไม่มีใครเลย นอกจากฉันกับคนขับรถ แต่พอผ่านไปสักพัก ฉันได้เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอใส่ชุดสีเทา ผมยาวปิดหน้า ก้มหน้าอยู่ตลอดเวลา พอเวลาผ่านไปเกือบ สามสิบ นาที ฉันเริ่มรู้สึกว่าน่าจะเลยบ้านฉันไปแล้ว ฉันจำซอยหน้าหมู่บ้านไม่ได้เลย ฉันจึงรีบเดินไปกดกิ่ง แต่มันไม่มีเสียง กดอีกครั้งกิ่งก็ยังไม่ดัง ฉันเริ่มใจไม่ดี จึงหันไปหาคนขับว่า พี่คะ น่าจะเลยบ้านหนูแล้วค่ะ ขอจอดตรงนี้เลยได้ไหมคะ คนขับรถเขาก็ไม่ตอบฉันเลย เขายังขับต่อไป เหมือนไม่ได้ยินฉัน ตอนนั้นฉันเริ่มร้องไห้ กลัวไปหมด เลยหันไปถามผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังฉันว่า ขอโทษค่ะ พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผิวของเธอนั้นซีดเหมือนศพเปียกน้ำเลย และที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของเธอขาวโพลนไม่มีตาดำเลย และก็มีเสียงกระซิบบอกว่ากลับบ้านเหรอ แต่รถคันนี้ไม่เคยพาใครกลับไปถึงบ้านเลยสักคนนะ ตอนนั้นฉันก็กรี๊ดสุดเสียงเลย แต่ไม่มีใครได้ยิน บนรถตอนนี้ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ ไม่มีคนขับ ไม่มีเสียงเบรก ไม่มีแม้แต่เงาของคนเมื่อกี้ ฉันรีบวิ่งไปที่ประตูแล้วมันก็เปิดออกเอง
แล้ว
เหมือนมีคนรอให้ฉันกระโดดลง ทันทีที่เท้าสัมผัสกับพื้นหญ้า ฉันล้มกลิ้งไปกับถนน พอเงยหน้าขึ้นมารถเมล์ก็หายไปแล้วไม่มีแต่แสงท้ายรถ
ไม่
หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เคยนั่งรถเมล์คันนั้นอีกเลย และต่อมาก็มีคนเล่าว่ารถเมล์สาย แปดแปด มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยหายตัวไปบนรถเมล์เมื่อสิบกว่าปีก่อน และไม่มีใครพบศพของเธอจนมาถึงทุกวันนี้